Bifalo, Ganda Kantona Shabna Mikandalu, Bigmalu, Liganda Raza Mikandalo, Maltika.
พี่ก็จะปิดข่าวก่อน ความที่ดีแล้วครับ
เออนั่นแหละ
อ่า คือคู่กรณีเขาเขาเขานัดมาพบกันเองนะนัดมาพบกันเองเพื่อจะปรับความเข้าใจกัน
อ๋อ อืม
ประมาณนั้นฮะก็ในความเสียหายต่างๆก็จะรับผิดชอบดูแลกัน ครับ
อ๋อ
ต่างคนต่างดูแลหรือว่ามีชดใช้
แต่ก็ทั้งสองฝ่ายในในความผิดที่ต่างฝ่ายได้กระทำความผิดทาง ที่เขาพบว่าเขากระทำผิดอะไรไว้ก็ดูแลกันซึ่งกันและกันคือเข้าใจกันดีแล้วครับตอนนี้
อืม
ค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืม
แต่ ก็ผมก็อยากบอกว่าไอ้ที่ลงคลิปนั้นไปอ่ะก็อยากให้มาดูคลิปผมบ้าง
อืมอืมอืม
เพราะผมอ่ะบีบแตรให้เขารอบหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วเหมือนพี่เขาจะหยุด
อืม
แล้วผมจังหวะผมขี่ไปกับลูกก็คือแบบว่าเหมือนพี่จะหยุดรอบหนึ่งปุ๊บพอพี่เขาหยุดผมก็รีบบีบไปแล้วเนี่ยผมไปกับลูกก็เลยชนกันก็คือว่ามันก็เกิดแบบโมโหก็คือว่าเหมือนผมบีบแตรพี่เขาไปรอบนึงเขาน่าจะหยุดให้ผมถูกไหม
ใช่ อืม อืม ใช่
แล้วเขาก็โผล่มาแล้วผมก็เลยชนแล้วจังหวะนั้นก็แบบลูกผมตกรถกลิ้งไปเลยผมก็เลยว่าเหมือนอารมณ์ชั่ววูบมันโมโห
อืม อืม
ก็ตามจริงอะผมไม่โกรธพี่เขาหรอกถ้าผมไปคนเดียวหรือไปกับเมียอะไรเงี้ยถ้าชนกระทันหันนะผมไม่โกรธเลยแต่คือว่าเหมือนผมบีบแตรพี่เขาไปรอบนึงแล้วเขาแงะมาดูผมแต่เห็นแต่เขาไม่หยุดให้ผมไง
อืมอืม
ก็เลยว่าโมโหก็เลยคือว่าพวกวูบไปอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วความรู้สึกเป็นไงพอเราทำทำเขาแล้วเนี่ยความรู้สึกเรามีความเสียใจ
ก็รู้สึกผิดครับเพราะ
เสียใจไหมฮะ
รู้สึกรู้สึกว่าใจร้อนไปหน่อยอะไรเงี้ยเพราะก็คือว่าถ้าผมไปวันนั้นไปคนเดียวคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่แล้วจังหวะไปกับลูกพอดีก็คือห่วงลูกเลยมันร่วงรถลงไปเลยไงก็
อืม อืมอืม อืม อืมกลัวว่าอันตรายอืม
ใช่ครับเพราะผมขี่มันก็ประมาณสี่สิบกว่าถ้าก็ลองคิดถ้าผมไปเร็วกว่านั้นอาจจะหนักกว่านั้นหรืออะไรก็ได้ใช่ปะล่ะ
อืม อืมอืม
ใช่แล้วแบบสังคมก็บอกว่า อะไรไปทำเขาทำไมแล้วคือว่าถ้าลูกผมคอหักหรือพิการขึ้นมาคือว่าผมทำอะไรนั่งทำใจหรือยังไงผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ไง
อืม
ก็ให้มองผมบ้างใช่ปะล่ะ เพราะ ที่โกรธอะคือว่าผมบีบแตรให้พี่เขาใช่ไหมบีบแตรใช่เห็นแล้วไม่อยู่ที่ผมโกรธแค่นั้น
แล้วเขาไม่ยอมหยุด อืมแค่แค่แค่นี้เองเนาะ
ใช่แต่คือว่าถ้าพี่เขาออกมาชันหันแล้วพูดหรือชนเลยอ่ะอ่าตรงผมจะไม่โกรธเลยแต่คือว่าเห็นผมแล้วน่าจะหยุดผมก่อนผมมากับเด็กอะไรเงี้ยแต่ก็เลยโกรธแค่นั้นก็เลยคือว่า
อืม อืมอืม
เผื่อว่ายังไงก็อารมณ์ชั่ววูบไปตามนั้นเลยพี่ก็ตามที่ลงคลิปไป
ก็จะโทษยังไงทำร้ายร่างกาย
ครับ
ปรับเท่าไหร่ฮะ
ก็ยังยังยังดูอยู่ดูดูก่อนนะครับ
ก็ยังไม่ได้ติดใจอะไรครับ ก็เดี๋ยวผม
ไม่ติดใจเอาความอะไรทั้งสิ้น
ก็ถ้าก็ตอนนี้ขอเดี๋ยวผมขอรักษาตัวก่อนครับ รักษาตัวดูอาการแผลดูอะไรให้เรียบร้อยก่อนครับ ถ้าคุยกับรู้เรื่องตกลงกันได้รู้เรื่องก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ
อืม
ก็ยอมรับครับผมผิดครับเพราะว่าอุบัติเหตุครับผมผมยอมรับว่าเราก็มันเป็นอุบัติเหตุนะครับไม่เราก็ประมาทมันเป็นความประมาทครับ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวลูกผู้ชายอ่ะ อืม อืมอืม
หมอวินิจฉัยมาแผลเป็นยังไงบ้าง
แผลก็ตอนนี้ก็ดูให้ไปทำแผลวันต่อวันครับ
ตอนนี้หมอบอกเย็บกี่เข็ม
ตอนนี้ประมาณ หกถึงเจ็ด เข็มครับ